เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาแกล้งคุณยาย Granny และก็คุณปู่กันนะครับ มาเดี๋ยวเราจะหาของกันก่อนนะ เฮ้ยมีกุญแจหนึ่งอันนะครับ แล้วคุณยายคุณปู่อยู่ไหนเนี่ย Hello เฮ้ยไม่ใช่ว่าคุณยายโผล่มานะเฮ้ยคุณปู่มาแล้วคุณปู่มาแล้วนั่นไง ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว โอ้ my god โอ้ my god เฮ้ยไม่ไม่ไม่มาคุณปู่มาเลย ผมรอคุณปู่อยู่ โอเคเดี๋ยวเราจะวางกุญแจไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็รอคุณปู่มา เดี๋ยวคุณปู่มาแล้ว ปิดประตูก่อนเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับคุณปู่กำลังลงมา <laughs> เสร็จเราแน่นอน นั่นไงมาแล้ว คุณยายมาแล้วนะครับ คุณยายไม่รู้เรื่องนะ นี่เรียบร้อย <laughs> เสร็จไปหนึ่งนะครับ <laughs> คุณยายโดนเต็มๆเลยต่อไปก็คุณปู่ เรียบร้อยเอ้ยไม่โดนเอ้ยเอ้ยปิดประตู <laughs> ปิดประตูแม่งเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยคุณปู่จะมาปะเนี่ย เอา คุณปู่ไม่ออกมานะ คุณปู่นิ่งเลย ไม่นะ คุณปู่อย่านะ เอาเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วปิดประตูแม่งเอ้ยโอ้โห ชีวิตเฮ้ยไม่แล้วจะหนียังไงนะโอ้โหแล้วดูในน้ำนะ แม่งเอ้ยหนีลงเรือเรือก็ยังขับไม่ได้ เฮ้ยสตาร์ทเรือไม่ได้ โอเคครับ โอ้ยโอ้ยไม่น่าไปดูเลยโอ้ยลงน้ำลงน้ำโอ้ยโอ้ย โอ้ยไม่รอดนะครับ โดนอยู่ดีนะโอ้ my god เรียบร้อยครับ โดนปลาหมึกยักษ์กินนะโอ้โห ตอนแรกกะว่าจะแบบจัดการได้ทางคุณยายทางคุณปู่นะครับแต่ว่าแบบคุณปู่รู้ทันนะ ไม่เป็นไรครับรอบนี้เราเอาใหม่ เริ่มใหม่ วันที่สอง ไม่น่าเลย โอ้โหอุตส่าห์จัดการคุณยายได้แล้วนะครับ มา เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง โอเครอบนี้เราจะเอาใหม่นะครับ รอบนี้ผมจะใจเย็นแล้วกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ว่ามีอะไรโผล่มานะ ไม่มาใช่ปะ เสร็จโจรละทีเนี้ย เอาไม่มีอะไรเลย โอ้ my god มาบ่มีอีหยังเลย ข้างบนนี่คุณยายอยู่ปะเนี่ย เฮ้ยโอ้ยมันมาแล้วมันโอ้โห มันมาแล้วมันมาแล้วโอ้โหแล้วก็ไม่มีของให้เราด้วยนะครับชิบหายแล้วไง โอเคครับหยิบอันนี้ไป เอ้ยรอคุณยายมานะคุณยายกับคุณปู่มาแล้วนะครับ มันมาแล้ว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  มันมาแล้วท่านผู้ชม โอเค เฮ้ยเฮ้ย เอ้าคุณยายกับคุณปู่อยู่ไหนเนี่ย โอเควางนี้ล่อแล้วกันนะ ไปเก็บเร็วเก็บเร็ว ไปเก็บเร็วๆดิ เฮ้ยมันมาแล้วนะโอ้โห เก็บช้าเกินนะครับ แม่งเอ้ย โอเคครับ เดี๋ยวรอคุณยายกับคุณปู่แป๊บหนึ่งเฮ้ยลืมไปว่าเรามีกุญแจตรงนี้อยู่นะครับ โอเควางไปแล้ว รอบนี้เสร็จเราแน่นอน เดี๋ยวจะจัดการทั้งคู่เลย โอเคครับเรียบร้อยนะคุณยายโดนไปแล้วเสร็จไปแล้วหนึ่ง อ้าว นอนสบายเลยคุณยาย เป็นไงล่ะคุณปู่ตามลงมาปะเนี่ย ไม่นะอย่ามานะ โอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะรอคุณปู่มา เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วโอ้ โอ้ แม่งเอ้ย เกือบจะได้แล้วนะครับ โอ้โหคุณปู่มาพอดีนะชีวิต ทำไมต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยเนี่ย โอ้ไม่น่าเลย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้แล้วกันนะครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ See ya.